สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขหนังสือพิมพ์และแม่นมากขั้นเทพ งวดวันที่ สิบหก มีนาคม เลขเด่นไทยรัฐ หนึ่ง สี่ แปด ห้า หก เลขเด่นเดลินิว สี่ หนึ่ง สาม ห้า สอง หก เก้า เลขเด่นบางกอกทูเดย์ สี่ ห้า แปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง แม่นมากขั้นเทพ ให้เด่นหก เลขชุดสองตัว หก สอง หก สาม หก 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 เจ็ด หก แปด ในงวดวันที่หนึ่งมีนาคม เลขเด่นหนังสือพิมพ์เดลินิวบางกอกทูเดย์ ศูนย์ ห้า เข้าสองตัวบน ศูนย์ เจ็ด เข้าสองตัวล่าง นำเลขเด่นหนังสือพิมพ์ไทยรัฐจัดเป็นชุดสองตัว หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง แปด สี่ ห้า สี่ หก สี่ แปด ห้า หก ห้า แปด หก แปด นำเลขเด่นหนังสือพิมพ์เดลินิวจัดเป็นชุดสองตัว หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง เก้า สาม สี่ สาม ห้า สาม หก สาม เก้า สี่ ห้า สี่ หก สี่ เก้า ห้า หก ห้า เก้า หก เก้า นำเลขเด่นบางกอกทูเดย์จัดเป็นชุดสองตัว หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ ศูนย์ ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า ศูนย์ เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ นำเลขเด่นไทยรัฐเดลินิวบางกอกทูเดย์มาเทียบชน มีตัวเลขที่ชนกันทั้งสามเจ้าอยู่สามตัวคือ หนึ่ง สี่ ห้า จัดเป็นชุดสองตัวได้ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า สี่ ห้า ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ